สวัสดีฮะวันนี้ผมมีรถ มานำเสนอ ราคาไม่แพง นะครับราคาไม่แพงราคาแบ่งปัน ซื้อไปใช้ก็ดีซื้อไปขายต่อก็โอเคมีกำไรแน่นอนตัวนี้นะครับเป็น Ford Fiesta นะฮะ Ford Fiesta ปี 14.15 ตัวนี้หน้าใหม่แล้วนะฮะหน้าใหม่ หน้ามันจะแตกต่างจากปี 10 11 12 นะฮะตัวนี้หน้าใหม่แล้ว หน้ามันจะเรียวขึ้นนิดนึงนะฮะ น่าจะเรียวขึ้นนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัว5ประตูนะครับตัว5ประตูทรงสวยเลย ทรงสวย คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ เครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ดี ราคาถูกมากถูกกว่าที่อื่นเยอะ ถ้าใครหารุ่นนี้อยู่นะครับจะรู้เลยว่าปีประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาประมาณไหน อยากรู้เลยใช่ไหมว่าผมตั้งเท่าไหร่ ตั้งเท่าไหร่ดี นี่เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปดีกว่า ก็ได้ดูผมให้จบไปด้วย หนึ่งนะหนึ่งเลย น็อตฝาโปร่งนะฮะสี่ตัวไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับเลย โดยภาพโดยรวมแล้วห้องเครื่องดี ฮะเครื่องใสๆไม่มีเยิ้มเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง หล่อเย็นเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยเลยตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะครับเครื่อง 1,500 รถโดยรวมแล้วดีมาก พร้อมใช้ มาดูนะครับไปดู ยางปี 21 นะครับยางปี 21 ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ ภายในโอเค ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับนี่ ตัวนี้ฮะเบาะหลังพับได้เบาะหลังพับได้นะฮะเหมือนเดิม น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับมาดู ไอ้นี่กันนี่ฮะหลุมยางอะไหล่เดิม ยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบนะครับ เครื่องมือครบ นะครับ เครื่องมือครบนะครับเดี๋ยว มาดูเบาะหลังกัน มาดูเบาะหลังนะครับ เดิมเดิมเดิมเลยนะคะเดิมๆเลย นี่ฮะเดี๋ยวดูเลขไมล์นะเดี๋ยวดูเลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์130,000 กว่าโลนะครับพวงมาลัยปรับวิทยุได้นะฮะวิทยุเดิมโรงงานวิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับ วิทยุเดิมโรงงาน วิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับเครื่องดี เครื่องดีเดินเรียบไม่สะดุดนะครับอ่ะเดินเรียบไม่สะดุด นะนิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนะฮะ มาบอกราคากันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับผมขายอยู่ 109,000 บาท 109,000 บาทสำหรับ Ford Fiesta เครื่อง 1.5 ตัวนี้นะครับ คุ้มมากถูก ซื้อไปใช้ก็ถูกมากๆซื้อไปขายก็มีกำไรนะฮะสนใจมาดูรถที่168 คาได้นะครับถนนกาญจนานะฮะ ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับหรือว่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเส้นทางนะครับ 081 753 7356 นะครับ